เดี๋ยว อุ้ย อุ้ย
刚好5分。
ทำไม่ได้ทำอะไรนะ อ้าว เฮ้ย นี่แกอย่าบอกนะ อ้าว เฮ้ย พองเป็นนาโตะไงฮะ ฮะ แกมาจากหมู่บ้านโคโนฮะกันเหรอฮะ ไอ้เหี้ยวิชานี้ มัน บ้านะใครมาร้องหมอลำแถวนี้วะ อีอยู่เด้อเพียงเอ๋ยก็ไปเลยไปแล้วลูกค้าตากไว้เลย มันอยู่ใส่อะ ฮึบฮึบบันนี่ฮอปฮึบ ฮึบ ปิ๊บเอ้า ไหนอะ ทำไมไม่ไปอะ เอา โอ้หาแดกดากเว้ย บายบายเดี๋ยวพี่มาเที่ยวใหม่นะน้อง โอ้เด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสร้างสรรค์กันจักว่าในเวลาว่างๆมาแก้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมา สวัสดีครับอาริกาโต คมบังหวา มัวแล้ว โอ้มอง นี่มัน ดากนี่มันดากนี่นะ บ้านะ กูปรับแกมมาซะขาวมองไม่เห็นที่อะไรเลย แต่กูรู้ว่าดาก โอ้ my god นี่มันดาก ยังไม่ตายไอ้เหี้ย กูวิ่งอยู่เจอกูฮอปหน่อยเป็นไงฮึบฮึบฮึบ มึงกับวิ่งให้เร็วกว่ากูหน่อยดิ เร็ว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  ฮึบ เออกูไม่หยุดหรอกไอ้เหี้ย
Honey, are you there?
ไงจ๊ะที่รัก โอ้โหฟันยาวเลยนะที่รักจ๋า มึงเดินมาอย่างกับนางแบบ โอ้โห เล็บยาวด้วย
I see you.
ถ้ามึงไม่ตาบอดมึงก็เห็นกูหรอวะ ฮะ ฮันแน่ ตัวเธอจะ ฉลาดหรือเปล่านะอ่ะแน่จ้าเอ๋ ก้มมาสิจ้า ก้มมาสิที่รักจ๋า อ้าว อะไรวะ เอ้า เธอ ตัวเธอ เธอ ไปไหนจ๊ะ อ้าว โอ้โหคู่เล็บด้วยมึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอวะ มึงก็เข้ามาสิ
Hmm?
ฮะสวัสดีครับ ไอ้มาดิต่อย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  ปึ๊บเข้าที่เดิม เออ อะ เออกูแตก เฮ้ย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 อย่าประพฤตินะแม่สาวน้อย ที่รัก ที่รักอย่าทำเราเลยน่ะ ไอ้เหี้ยคิดจะเก่งเฮ้ยอย่ากูตีถีบให้เดี๋ยว ไม่เห็น
Honey, don't make me hurt you.
กูไม่ได้ทำให้มึงทำร้ายกูเลยมึงอะแหละ จะทำร้ายกู อย่าทำอย่างนี้ ดับเอาวุธ ฟันเลยละ เฮ้ย เธอจะมาเมื่อไร เขามาแล้วก็เหรอไม่เจอฉันหรอกนะแม่สาวน้อย เฮ้เฮ้ ไอ้โดนี้ ไอ้โดนี้ อะสวัสดีครับมีเวลาสัก 2-3 ชั่วโมงไหมน่ะแม่สาวอ่ะ แตกกูแหละแตก อุ๊ย แต่ก็ยังไม่ตาย
Last.
ไม่ทันทันทีนะโอ้แม่สามเจอโอ้โอ้แกเป็นใครนะเออ คิด ใครว่าคุงแกคือใครเออโอ้ย โอ้แม่สามเชย ขอฝากบทเพลงนี้แก่เธอนะร้องไห้หาพ่อเธอหรือ เห็นเธอตะโกนหาพ่อ อย่าอะไรจะจับดากนะไม่เอานะ แปลกๆแล้ว เอ้า เธอทำไปทำไมเธอทำเพื่ออะไร มันแพงไหมเนี่ย มันแพงไหม มันเปลืองตังค์ไหมฮึ คาเรน เอ๊ะ เอา ที่ไหนฟะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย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  เอเลน ไม่ได้เอเลน ไม่ใช่ฉันคนละควาย เอเลนอย่าเอเลน ฝ่ามืออรหันต์ พี่ป๋องครับ เอ๊ะทำไมประตูมันติด โอ้โห พี่ป๋องครับผมเจอ อับดุลครับพี่ป๋อง
อับดุลเอ๊หาอะไรตอบได้ตอบได้
อับดุลครับพี่ป๋อง ลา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 หมดแล้วเหรอวะ เอ๊ะ โอ้โหเดินเอวผิวมาเลยนะลุง โย โยโยเฮ้ยเฮ้ยล้ำปะเนี่ย ล้ำไทยเก๊กปะเนี่ย โอ้เจ๊เอาล้ำจริง คุณลูกค้าครับอารมณ์ไหนครับเนี่ยคุณลูกค้า
ได้เวลาจีหอย
เอา เขาทำแล้วก็ไป เขาทำไปทำไมกันนะ ชายคนนั้นน่ะ นี่มันวันที่อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเฮียอุ้ย ว้าว ฉันก็ไม่กลัวหรอกนะแต่ถอยดูเชิงก่อน เราจะออกขวาไป อย่าให้พวกมันรู้ตัว มันอยู่ซ้ายมันน่าจะอยู่ในพุ่มไม้นั่น อันตราย ที่นี่มันอันตราย แต่ไม่ได้สักแค่ไหนกันเชียว ประสบการณ์2 ปีที่หมู่เกาะชาบันดี้แฮ่ มันแปลกแล้ววะ เจ้ย บ้าจริง ตายกูตายกูตาย ขอโทษครับผมจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่น่ะไม่เอาหน้าอย่าทำเลยอย่าทำฉันเลยน่ะฉันจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่แค่หน้าปากซอยโอ้ยลูกพี่ อุ้ยเลือด ตายตายจริงตายจริงตัวละครตัวมันตายได้นะเว้ยอย่า จะทำหนูเลยหนูจะไปซื้อน้ำปลาให้แม่ แค่หน้าปากซอยเองพี่ ขอบ้างเปิดได้ลูกเออนั่นแหละ โอ้ย ตาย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 จริงตายจัง โอ้เลือด เป็นข้ออ้าวมึงทำเพื่อนกูเลยมาแล้วลูก เก่งแน่ โอ้ยโอ้ยเกือบ อุ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหมครับคุณผู้ชมฝันร้ายจริงด้วยว่ะ ผมแค่จะไปซื้อน้ำปลาให้แม่น่ะแม่ใช้น่ะบ้าเอ้ย ข้าแหลกดาบมึงเอ้ย ไอเด็กเหี้ย
Train's coming!
<laughs>
เรียว
Train's coming!
ลีออนทำควยอะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Train's coming!
เออ เอ้า โอ้